กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้เราก็ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองครับก็จะมาสุ่มพุทองสักเล็กๆน้อยๆนะครับผมมีอยู่ประมาณห้าสิบอันแล้วก็อัปเดตข่าวด้วยว่าพุทองเนี่ยจะเข้ามาขายในวันไหนเนาะดังนั้นก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า พี โอ ดับเบิลยู อาร์ พี เอ วาย หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับและก็สำหรับใครที่มองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน พี ซี เนี่ยผมขอแนะนำเป็นทางด้านของ แอล ดี Player เก้า เลยครับบอกเลยเลยว่าลื่นไหลทุกการใช้งานนะไม่ว่าจะเป็นเกม Spirit Master ตำนานภูตถังซานหรือจะเป็น Black Clover เกมอะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณสามารถเล่นได้ใน พี ซี เลยเพียงแค่คุณเนี่ยมีโปรแกรมจำลอง Android ที่ชื่อว่า แอล ดี Player เก้า ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมไปโหลดใช้งานกันด้วยอ่ะนะครับผมในวันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดเรื่องแรกกันเลยในวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะครับผมก็จะมีทางด้านของกิจกรรมช่วยเหลือเทพธิดาเฟสสองนะครับผมไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้มีผู้เนี่ยกลับมาขายซึ่งถามว่ามันจะเหลือกี่วันล่ะนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าเราตีๆดูเนี่ยมันน่าจะเหลืออยู่ราวประมาณสักเจ็ดวันนะครับผมดังนั้นเราจะมีเวลาให้ซื้อผู้เนี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด วันอันนี้ผมอ่าไม่ทราบตัวเลขได้ที่แน่ชัดเนาะเอาแน่ๆก็คือน่าจะอยู่ราวประมาณหกวันนั่นแหละนะครับผมตีแค่นี้พอ <laughs> เดี๋ยวตีเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวใจสลายกันนะครับผมคำนวณให้ดีๆเนาะก็ไปทำวงแหวนให้มันครบสัก แปดแสน ปีนะครับผมหรือว่าใครทำล้านปีได้ก็ไปทำนะครับผมวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็ไม่ได้มีแค่ผู้นะยังมีอีกทางด้านของพวกจิตของทางด้านเซียนต้าหลิวด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปรีวิวเซียนต้าหลิวเนาะอันนี้ผมขอศึกษาตัวละครแบบให้ละเอียดก่อนเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเต็มๆให้โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราไปสุ่มกันดีกว่าแต่ก่อนที่จะไปสุ่มเนี่ยขออนุญาตสุ่มเป็นทางด้านของสีม่วงก่อนละกันซื้อไป สองพันสามร้อย เพชรนะครับผมอันนี้เราซื้อไปแล้วก็ได้กลับมารวมๆแล้วเราเสียหายไหมถ้าเกิดว่าใครเติมพวกบัตรพาสรายเดือนนะครับผมที่แบบทั้งสองแพ็คเนี่ยเอาจริงๆมันไม่ได้เสียหายนะครับผมมันลดไปแค่นิดเดียวจริงๆเพชรก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปสุ่มหาเอาเนาะมันจะได้ของเยอะๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันดีกว่าอันนี้ผมหมดไปได้นะจาก สามหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูนะครับผมว่าผมเนี่ยหมดไปเท่าไหร่มันอยู่ที่ดวงด้วยเราสุ่มเอ่อไม่ใช่สุ่มดิเปิดทางด้านของอั่งเปาถ้าเกิดว่าใครเปิดได้เยอะก็ได้เยอะนั่นแหละนะครับผมอ่ะเรามาสุ่มกันสีม่วงก่อนกดข้ามไปครับอันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่โคตรห่วยแตกผมโดนการันตีทุกดอกอ่ะอันนี้ผมเพิ่งออกไปหนึ่งอันนะครับผมมาดูนับกันว่ามันจะออกเท่าไหร่การันตีทุกดอกนะหนึ่งอันครับผมอ่าแล้วก็ไปอันที่สองครับอย่าบอกนะอัดคลิปแล้วออกง่าย <laughs> ไม่น่าใช่หรอกนะครับผมอ่ะกดไปอันที่สองปุ๊บไม่รู้ว่าคนอื่นโดนเหมือนผมไหมนะการันตีทุกดอกเลยอ่ะรอบที่สองไม่ออกนะอ่ะแล้วเราก็ไปรอบที่สามครับปุ๊บโอเคข้ามไปแล้วก็เปิดไปครับ บ้งเข้าไปอ่ารอบที่สามไม่ออกนะครับผมรอบที่สี่น่าจะการันตีหรือเปล่าหรือมันการันตียี่สิบห้าวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอืมออกแล้วนะครับผมออกรอบที่ยี่สิบก็น่าจะการันตีพอดีโอเคแล้วก็เหลืออีกสิบอันไม่รู้จะออกก่อนไหมการันตีทุกดอกเลยนะแต่ว่าสีทองเนี่ยไม่ค่อยการันตีเดี๋ยวค่อยมานับดูว่าสีทองเนี่ยมันการันตีเท่าไหร่อุ้ยอันนี้ของดีได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ออกดีอยู่อ่ะไปกันต่อครับผมนี่ตรงนี้เราก็จะได้อังเปานะครับผมเอาเพชรเนี่ยวนกลับเข้ามาคืนแล้วก็ได้มาอีกนะครับผมไม่ได้มีอะไรอ่ะอันนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดซองอังเปาที่มันเป็นสีม่วงก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มสีทองกันเนาะมาดูกันว่าเพชรเนี่ยจะวนกลับมาเท่าไหร่โอเคแจกหมดนะครับผมแล้วก็กดรับไม่รู้ว่ามันกี่ซอง
直面天使的辉光吧！
<laughs> น่าจะเกินสามสิบซองแน่นอนแหละอ่ะกดไปเรื่อยๆครับอ่ะเรียบร้อยนะครับผมกดรับแค่อังเปารายวันเห็นไหมจากเอ่อสาม สามหมื่นเก้าใช่ไหมสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเพชรตอนนี้ก็ สามหมื่นแปดพัน เห็นไหมว่ามันหมดไปแค่นิดเดียวเองนะครับผมแล้วก็ทำ quest กิจกรรมรายวันเอาจริงๆเพชรเราเนี่ยมันไม่ได้ลดหรอกนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้กดซื้อรายวันก็ไปซื้อเถอะนะครับผมหมดแค่ไม่กี่ร้อยเพชรอะแล้วคุณได้วงแหวนตัวนี้มาทำวงแหวนมาน้ำให้เซียนต้าหลิวนะครับผมหรือไม่ก็เก็บวงนี้เอาไว้ทำวงแหวนล้านปีก็ได้นะครับผมอ่ะคุ้มนะครับผมได้ของจิปาถะนู่นนี่นั่นด้วยยังไงมันก็คุ้มนะครับผมเอาล่ะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มสีม่วงกันไม่รู้ว่าห้าสิบสองอันเนี่ยจะได้ถึงเอ่อเท่าไหร่นะ หนึ่งแสนปีหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับอ่ากดไปรอบแรกครับผมแล้วก็เปิดไปผมไม่รู้ว่าผมเปิดค้างไว้เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยนับใหม่ตอนที่มันออกวงแหวนกันแล้วกันอ่ะไม่ได้อะไรครับผมเกลือแล้วก็ไปรอบที่สองครับผม ขอดีๆได้ไหมแอนิเมชันนี้น่าจะมีระบบข้ามให้นะ <laughs> อึ๊บโอ้โหไม่ออกครับผมวงแหวนรอบที่สองแล้วอ่าแล้วก็ต่อไปรอบที่สามครับ ห้าสิบนี้น่าจะได้น้อยอยู่นะรอบที่สามกดไปแล้วได้ไหมอือได้มาแล้วครับผมวงแหวนมดหนึ่งวงนะผมการันตีหรือเปล่าว่าบางทีผมอาจจะกดห้าครั้งค้างไว้นะเนี่ยต่อไปครับผมวงแหวนมดเฮ้ยหรือว่าผมดวงซวยเหรอการันตีทุกดอกไม่เอานะฮึบอ่าอ่านี้นับใหม่นะนับหนึ่งแล้วก็เปิดห้าครั้งนับที่สองฮึบ
光吧。
โอเคฮะที่สองไม่ออกนะแล้วก็ต่อไปครับที่สามผมว่าการันตียี่สิบแน่เลยที่สามเปิดออกมา เป็นไง ปั๊บไปแล้วอ่าสามรอบสิบห้าหรอออกตอนสิบห้าตลอดเลยอะอ่ะแล้วก็มานับใหม่ตอนนี้น่าจะมีอีกหนึ่งวงอยู่นะครับผม น่าจะได้แสนปีอยู่นะแบบเนี้ย อ่ะแล้วก็กดไปครับอืมไม่ออกนะครับผมออกสองวงเลยได้ไหม <laughs> จะได้ประหยัดมันการันตีสิบห้าหรือไงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราลองดูอีกรอบหนึ่งนะบางทีอาจจะอาจจะประมาณสิบห้าก็ได้อ่ะไม่ออกนะครับผมแล้วก็รอบต่อไปออกใช่ไหมแสดงว่าการันตีมันมันน้อยนะเนี่ย มันน้อยกว่าไอ้สีนั้นอ่ะเอ้าไม่ออกนะครับผมแสดงว่ายี่สิบแต่ว่าออกก่อนถือว่าดวงดี อ้าวแล้วแล้วก็รอบสุดท้ายครับผมก็น่าจะการันตีฮึบเรียบร้อยนะครับผมได้มาหนึ่งวงสุ่มเสร็จต่อไปก็แจกอังเปานะครับผมอังเปาตัวนี้เนี่ยน่าจะได้เพชรเยอะอยู่นะครับผมไม่เคยได้แจกเลย <laughs> เรามาลองดูกันครับผมว่าเพชรเนี่ยจะฟื้นมาเท่าไหร่โอเคแล้วก็ต่อไปครับผมรับสามสิบแปดโอ้โหแบบเพชรเบิ่มๆจริงๆ <laughs> แล้วก็มีอย่างเยอะด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะถึง สี่หมื่น ไหมน่าจะถึงแหละ สี่หมื่น กว่าเรียบร้อยนะครับผมกว่าจะกดหมดนะครับผมเรามาดูกัน สี่หมื่นหนึ่งร้อย เพชรโอ้โห อย่างเยอะนะครับผมแล้วก็ไปตีบวกวงแหวนกันไม่รู้ว่าจะถึงแสนปีไหมถ้าถึงแสนปีเราก็จะได้เอามาหลอมรวมเลย
我已率先摘取。
<laughs> ชิบหายแล้วมีเต็มไหมเนี่ยโอ้โหแล้วเป็น speed ด้วยชิบหายเลยนี่ไงพญามดพลังยักษ์อ๋อนะครับผมมีประมาณนี้ มีอยู่สี่วง เฮ้ย cri damage โอ้โห <laughs> คิด damage ตันสวยเลยอันนี้อ่าห้าหมื่น หกเจ็ดแปดแปดหมื่นครับผมขาดอีกอันหนึ่งก็น่าจะ อืม ไม่ถึงว่ะทุกคน <laughs> เสียดายอ่ะ มันไม่ถึงแล้วเนี่ย หกหมื่นเจ็ดหมื่นได้แค่แปดหมื่นเองครับผมดวงซวยด้วยแหละ แล้วก็ขาดอีกประมาณสิบห้าถ้าเกิดว่าตัวนั้นการันตีโอ้โหไม่ถึงแสนจริงๆต่อให้ใช้เพชรมันก็ไม่ถึงแสนนะทุกคนมีอีกไหมพลังมดเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมก็น่าจะต้องสุ่มอย่างเดียวก็ถือว่าสำหรับผมเนี่ยดวงซวยอยู่นะครับผมเพราะว่าเหลืออีกอันหนึ่งใช่ไหมอันหนึ่งก็ไหนวะกดไปดูกันเนี่ยของผมยังเหลืออยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เพชรตรงนี้ก็ได้อีกหนึ่งการันตีนะครับผมก็ได้อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น ก็ถือว่า เกลือนะครับผมสำหรับผมนี่คือเกลือเลย <laughs> ถือว่ากิจฉลองครบรอบสองปีปีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เล่นบอกเลยว่าโคตรพลาดนะครับผมปีที่แล้วเนี่ยผมต้องยัดเงินเข้าประมาณ สามพัน นะครับผมเพื่อเติมเพชรเท่าไหร่ สามหมื่น เพชรใช่ไหมตอนนั้นนะผมจำได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะเอาของต่างๆนานาที่มันมาขายเนาะไหนวะ อ่านี่นะครับผมเติมแพ็คตัวนี้เลย สามพันเจ็ดร้อย นะครับผมตอนนั้นเติมกับ PowerPay ก็เลยถูกกว่านี้หน่อยนะก็ได้มาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น เพชรเออไม่ใช่ สามหมื่น นะครับผมแต่คุณดูนี่อันนี้ผมไม่ได้เติมเลยนะครับผมไม่ได้เติมแพ็คอะไรเลยแล้วผมได้อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับผมเล่นเก็บมาเรื่อยๆโอ้โหบอกเลยว่ากิจรอบนี้เนี่ยมันสุดจัดนะครับผมด้วยความที่ว่าเราสุ่มไปแล้วใช่ไหมเราก็ได้อั่งเปาเอามาแจกนะครับผมแล้วก็เก็บเพชรกลับคืนดังนั้นเพชรเนี่ยมันไม่ค่อยหายไปไหนนะครับผมเวลาเราซื้อเนี่ยมันก็เหมือนกับราคามันถูกมากๆเลยนะครับผมอ่ะมีอยู่ประมาณ สี่หมื่น โดยที่ไม่เติมโคตรภูมิใจเลยรอบนี้ <laughs> ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปเชียนต้าหลิวเนี่ยผมจะลงให้วันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ดูคลิปสุ่มไปก่อนกันแล้วกันเนาะ
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง ยัง still you're on my way fuck you bitch ว่าคีฟอกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง